เรามาพบกับห้องเรียนประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องบุคคลสำคัญสมัย อาณาจักรธนบุรี โดยบุคคลที่เราจะได้ศึกษากันในวันนี้คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เรามาศึกษาไปพร้อมๆกันเลยครับ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรีมีพระนามเดิมว่าสินเสด็จพระราชสมภพในพ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นบุตรชายนายอากรบ่อนเบี้ยเชื้อสายจีนชื่อไหฮองส่วนมารดาชื่อนางนกเอี้ยงเป็นคนไทยเมื่อยังทรงพระเยาว์บิดาได้ยกบุตรคนนี้ให้แก่เจ้าพระยาจักรีเจ้าพระยาจักรีได้เลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรมเมื่ออายุได้สิบขวบเจ้าพระยาจักรีนำเข้าฝากให้เล่าเรียนหนังสืออยู่ในสำนักของพระอาจารย์ทองดีวัดโกษาวาสต่อมาได้เข้าถวายตัวรับราชการเป็นมหาดเล็กอยู่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในศิลป์ได้ศึกษาหาความรู้จนเชี่ยวชาญในด้านต่างๆต่อมาเจ้าพระยาจักรีได้นำไปถวายตัวรับราชการจนมีอายุได้ยี่สิบปีบริบูรณ์เจ้าพระยาจักรีจึงได้จัดการอุปสมบทกับอาจารย์ทองดีณวัดโกษาวาสและบวชอยู่นานถึงสามพรรษาเมื่อทรงลาสิกขาบทออกมาทรงรับราชการเป็นมหาดเล็กจนถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตโปรดให้เลื่อนตำแหน่งเป็นหลวงยกกระบัตรไปรับราชการอยู่ที่เมืองตาก ต่อมาได้เลื่อนเป็นพระยาตากและพระยาวชิระปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชรตามลำดับครับ ใครบอกครูได้บ้างครับว่าพระราชกรณียกิจสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีอะไรบ้าง
กอบกู้เอกราชของชาติไทย และรวบรวมบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่นค่ะ
ใช่แล้วครับขณะที่พม่าได้ยกทัพเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยาพระยาตากได้ลงมาช่วยทำสงครามทรงสู้รบกับข้าศึกจนได้รับความดีความชอบเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นพระยาวชิระปราการแต่ยังคงสู้สงครามกับพม่าอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาต่อมาพระยาวชิระปราการเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่าแน่แล้วจึงรวบรวมคนตีฝ่าวงล้อมพม่าไปตั้งชุมนุมพระเจ้าตากที่เมืองจันทบุรีจนสามารถกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้และปราบดาภิเษกขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่แต่คนทั่วไปยังขนานพระนามพระองค์ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีใครสงสัยเรื่องอะไรอีกไหมครับ ไหนใครบอกครูได้บ้างครับ ว่าพระราชกรณียกิจสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีอะไรบ้าง
กอบกู้เอกราชของชาติไทยค่ะ
ใช่แล้วครับ ขณะที่พม่าได้ยกทัพเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยา พระยาตากได้ลงมาช่วยทำสงคราม ทรงสู้รบกับข้าศึกจนได้รับความดีความชอบเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นพระยาวชิระปราการ แต่ยังคงสู้สงครามกับพม่าอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่นั้นมาพม่าไม่มาทำศึกกับไทยอีกเลยเหรอครับ ตลอดรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเพียง สิบห้า ปี ไทยยังต้องทำศึกกับพม่าหลายครั้ง เพื่อปกป้องราชอาณาจักร สงครามครั้งสำคัญคือการรบที่บางกุ้ง เมืองสมุทรสาคร การรบที่บางแก้ว เมืองราชบุรี และสามารถขับไล่พม่าออกจากล้านนา โดยส่งทัพไปตีเชียงใหม่จนได้รับชัยชนะ นับเป็นการทำสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างไทยกับพม่าในสมัยกรุงธนบุรี นอกจากนี้ยังทำศึกกับเขมรลาวเพื่อขยายอาณาเขต และสร้างความมั่นคงให้กับราชอาณาจักร ส่วนพระราชกรณียกิจในการฟื้นฟู และสร้างความเจริญให้แก่บ้านเมืองมีหลายประการ ครูจำได้ว่าเล่าให้นักเรียนฟังแล้วในเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรี
หนูจำพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจได้ค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงฟื้นฟูเศรษฐกิจจากภาวะขาดแคลนอาหาร ด้วยการใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ซื้อข้าวสารจากพ่อค้าชาวจีน ในราคาที่สูงมาก เพื่อจูงใจให้พ่อค้านำข้าวมาขายมากขึ้น จนเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ส่งผลให้ราคาข้าวลดลงในที่สุดค่ะ ส่วนด้านศาสนา ทรงรวบรวมพระไตรปิฎก ทรงสร้างและบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานทั้งในพระพุทธศาสนา เช่น วัดระฆังโฆสิตาราม วัดอรุณราชวราราม
พระองค์ทรงจัดระเบียบพระสงฆ์ในหัวเมือง โดยจัดตั้งคณะสงฆ์ไปปกครองสงฆ์ตามหัวเมืองต่างๆด้วย เพื่อเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
นอกจากพระราชประวัติและผลงานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้ว เราจะเห็นได้ว่าพระมหากษัตริย์ไทยในอดีตทรงกล้าหาญเสียสละในการกอบกู้เอกราชและฟื้นฟูประเทศให้กลับคืนสู่สภาพปกตินั่นเป็นวีรกรรมที่กล้าหาญและเสียสละที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งแล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนถัดไปนะครับ